พ่อ หนูตายแล้วนะ หนูโดนไอเลฆ่าตาย ศพอยู่หลังบ้าน เขาแต่งตัวออกจากบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มา เขาบอกว่าจะไปทวงตังค์ ถ้าวันนี้ไม่ได้ตังค์อ่ะ เขาจะไปด่า ที่พี่คิดว่าน้องสาวถูกฆ่าก็คือทางบ้านนะมีการโทรติดต่อไป มันโทรไม่ได้ทั้งเบอร์มือถือ โทร Facebook แล้วก็โทรไลน์ไม่ได้ แต่แชทเนี่ยยังพิมพ์คุยปกติ
เงินทองไม่เข้าใครออกใคร หลายครั้งที่ปัญหาเริ่มจากเรื่องเงินและจบลงที่ความตาย คดีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อสองผัวเมียสุดเหี้ยม นัดเจ้าหนี้มาเคลียร์หนี้ แต่ที่ไหนได้ทั้งคู่วางแผนฆ่าปิดหนี้ เพราะแค้นใจที่ถูกเจ้าหนี้ตามด่าตามทวง